อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมกับทางวัดป่ามงคลธรรม ข้อประพฤติปฏิบัติที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง ที่ผู้เข้าร่วมคอร์สจะได้ร่วมถืออย่างเคร่งครัดอีกหนึ่งอย่างก็คือการรักษาศีลแปด โดยศีลทั้งแปดข้อก็จะมีดังต่อไปนี้ ศีลข้อที่ 1 ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการฆ่าสัตว์ โดย ณ ที่นี้ให้เราดูที่เจตนาของตัวเรา ว่าเจตนาของเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำลายหรือทำร้ายสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ขณะที่เราเดินจงกรมหรือทำข้อวัตรปฏิบัติ ได้เกิดทำให้มดตัวเล็กๆ หรือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ เขาได้ถึงแก่ความตาย แต่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าสัตว์เหล่านั้น ก็ถือว่าไม่ผิดศีลข้อที่ 1 ศีลข้อที่ 2 อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ หรือละเว้นจากการขโมยสิ่งของนะเจ้าคะ ศีลข้อที่ 3 อพรหมจริยา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการประพฤติที่ไม่ใช่พรหมจรรย์ ยกตัวอย่างข้อปฏิบัติที่ต้องถืออย่างเคร่งครัดในวัดป่ามงคลธรรม ในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะเจ้าคะ ก็คือ ผู้หญิงจะไม่ถือหรือจับของ จับสิ่งของต่อมือจากผู้ชาย ผู้ชายก็จะไม่ถือหรือจับสิ่งของต่อมือกับผู้หญิง อันนี้เป็นข้อปฏิบัติที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะเจ้าคะ ศีลข้อที่ 4 มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ ศีลข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่พึงให้เราสำรวจตัวเรา ให้เราใช้วาจาอย่างระมัดระวังในขณะที่เราได้ถือศีล ได้เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามงคลธรรมนะเจ้าคะ ก็คือให้เราพูดเท่าที่จำเป็น สิ่งไหนที่ไม่จำเป็น การพูดเล่น พูดสิ่งที่ไม่สมควรอยู่ในวัด ก็ถือเป็นการที่ทำให้สภาวะภาวนาของเราเกิดเสื่อมได้ ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังวาจา สิ่งไหนที่จำเป็นค่อยพูด สิ่งนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราและเป็นประโยชน์ต่อกัลยาณมิตรที่ได้เข้าร่วมคอร์สด้วยกันในครั้งนี้นะเจ้าคะ ศีลข้อที่ 5 สุราเมรยมัชฌปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการเสพของมึนเมา คือสุราเมรัย และสิ่งเสพติดอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ศีลข้อที่ 6 วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ก็คือการงดเว้นบริโภคอาหารตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ก็คือเราจะไม่บริโภคสิ่งที่เป็นอาหาร แต่ทางวัดก็ได้จัดเตรียมเป็นน้ำปานะที่จัดเตรียมไว้ให้กับผู้เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถฉันได้นะเจ้าคะ ศีลข้อที่ 7 นัจจคีตวาทิตวิทูกทัสสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะ มันธนะวิภูสนัฏฐานะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการฟ้อนรำ ขับร้องประโคมดนตรี ดูการละเล่นชนิดที่เป็นข้าศึกต่อการกุศล การทัดทรงสวมใส่เครื่องประดับ ตกแต่งกายด้วยดอกไม้ของหอม และเครื่องผัดทาย้อมผิว ศีลข้อนี้จะละเว้นจากการทาครีม การทาแป้ง หรือการตกแต่งร่างกายด้วยของหอม สิ่งประโคมเพื่อความสวยงามต่างๆ ในช่วงระยะที่เข้าคอร์สก็จะให้ละเว้นไปก่อนนะเจ้าคะ ศีลข้อที่ 8 ศีลข้อสุดท้าย อุจจาสยนามหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เว้นจากการนั่งนอนบนที่สูงและที่นอนใหญ่ ความหมายคือเราจะไม่นั่งหรือนอนบนฟูกที่นุ่มนะเจ้าคะ ก็คือทางวัดได้เตรียมเป็นเสื่อไว้ให้หนึ่งผืนอยู่ในกุฏิให้เราได้พักภาวนาโดยใช้ของที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้แล้ว จะไม่นำผ้าห่มหรือของนุ่มมารองเป็นที่นอนที่นั่งนะเจ้าคะ ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ให้เราประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอีกเหมือนกัน ก็คือในศีลทั้ง 8 ข้อ ขอให้ทุกท่านมีสติอยู่กับกายอยู่กับจิต แล้วก็พึง ระมัดระวังไม่ละเมิดศีลทั้ง 8 ข้อนี้ ทุกท่านจะรักษาศีลบริสุทธิ์ในระยะเวลาที่มาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามงคลธรรม ก็ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอกับความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้พบสิ่งที่ปรารถนา และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติระมัดระวังกายวาจาใจของทุกท่านให้สงบสุข อยู่ภายใต้ของศีลของธรรมในวัดป่ามงคลธรรมด้วยเทอญ สาธุ